อย่ามาถ่ายข่อยได้ ข่อยเห็นเขาบ่เคยเข้ากล้องเด้
เป็นหยังไม่เป็นหยัง
อันปลาดุกปาก
ปลาดุกปัก
ใส่หนอง
ว้ายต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 ายบอกเป็นตาย้านแท้
ที่เจ็บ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 
ปลาแซ่บๆใหม่ๆพี่น้อง
ก็มากินเป็ดปักกิ่งบ่มื้อนี้
มีหยังแม่เนา ขายของเราบ่ เอา มีหยังแน่เจน่ะ ว่าปลาจอม หอม คนบ่หอม เสร็จแล้วเขาอยากกินอันนั้นแม่หมกปลาซิวแม่ หมกปลาซิว หมกปลาซิว อันนี้เอาจานหนึ่งก็วันนี้หัวหน้า เท่าไหร่ครับ ได้อีหยัง โอ้มาจากเมือง จานหนึ่ง คิดอยาก มื้อนี้คิดอยาก วันนี้คิดอยากหมกปลาซิวแซ่บบ่เบิ่งดูเบิ่งหน้าเบิ่งตาดู หน้าตาดีคือผู้ขายบ่
หน้าตากับ
ผู้ขายเฒ่าแล้วเหี่ยวแล้วผู้เฒ่าผู้ตา
แม่น
ผู้ขายเฒ่าแล้ว
เอาไปอยู่กันที่เขา
ผู้ขายผู้ขายเฒ่าแล้ว
ตัวใหญ่แล้วตัวซิ่วก็ได้
จะเบิ่งดูได้ตัวน้อยนะ
นี่นี่
บางตัวน้อย
ตัวนี้มันเจ้าหนึ่งนะ
เออ
ใหญ่คือผู้ขายตัว
คืออยู่คืออยู่
ผู้ขายผู้ซื้อ
ใหญ่อีหลี
ขาย
เออ เอาตัวนั้นมา
เอาตัวนี้เนาะ
เออเอามา
หันไปไหนแล้วเขา
ของไผ่เนี่ย อุ้ย
หาพ่อ
ตกใจ
อะไร
พอละทราบป่ะแม่
จ้ะสามหาสิบนี่หรอ
เมียเปลืองจะขายแห้งไหล
ได้จะขายตัว
เอาสองอัน
ครับ
เอาตัวนี้เปิดมาก่อน เปิดมาอีกเอาตัวหน่อย ให้แม่ค้าเปิดพี่น้องเอาจะกินบะบะซิว แม่ค้าเท่าเท่าแม่ค้ากันเลยเออเอา <laughs> หยอกเราจะดอก <laughs> หยอกเรา
ยังใต้กูบอก
เออบอกไม่ได้หัวนะแม่เนาะ บอกไม่ได้หัว
ที่ด้วยกระเถาแล้วหมูที่ใหญ่ จ้าสองหมก
สองหมกสองหมก
เอาบอกไปแล้วหาที่คนเบา
มาเปิดมาดูเปิดมาดู อยากขายบ่ เราอยากขายเนาะ
อยากขายเนี่ยขับมา
อยากขายแห้งครับ
ไม่งาม ตัวใหญ่ขาว
โอเคเอามา
ตั้งรถขายได้คำมาก เล่นก็ไม่ได้รถแล้ว เอาบ้าตัวผู้
ให้เปรี้ยวอยู่
ถ้าตัวผู้ก็ซื้อเงินไว้ไหนขึ้นจ้ะ
เออ
รับคนมาก
เอาไม่เอา ม่วนครับเพลงเป็นม่วนครับแต่ละเก้ของข่อย อันนี้แม่ค้าขายแมงพี่น้องขายแมงขายแมง สวย
อืม
สวยจังไหนมันค่ำ
ไม่ค่ะสวย
<laughs> โอ้ยเจ๊ก็ได้ อ่อนซ่อนเด้อ อันนี้ของบ้านเฮาเนาะเจ๊เนาะหามาเองเนาะ
นี่ของบ้านเฮานี่กบหน้าเลย
ขายเอง ของหน้ากบหน้าน้ามากินกบ กินตะขาโอ่งมัน
แล้วก็ว่าเอ็นคิดแต่ขามัน
กินตาขาโอ่งมัน ขอบคุณครับนี่กับปลาโอ้ยผู้เฒ่าตื่นแล้วมันนะ ผู้เฒ่าตื่น ผู้เฒ่าตื่น พี่น้องไปทำเป็นทอดทอดแซ่บเนาะ ผู้เฒ่าตื่นผู้เฒ่าตื่นผู้เฒ่าตื่น ปลาหน้าเด้อจ้าเพิ่นว่าอันนี้ปลาอันนี้ปลาหน้าเหือนปลาเขื่อนตัวนี้ปลาเขื่อน อันนี้ก็บ่ออกเลย <laughs> ก็บ่ออก <laughs> มึงดู ก็บ่ออกแต่ดอก สวยน่ากิน สวยน่ากิน สวยน่ากินอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน <laughs>
ปลาเขาบ่จ้ามีแต่โตใหญ่ๆเลยค่ะ
ลองให้ลองแห้งลองแห้งลองแห้ง
เบ้าเบิดแห้งล่ะค่ะ
มีในตัวใหญ่ด้วยนะ
มีโตใหญ่
ปลาตะละหิมสองกิโลเก้าขีดพี่น้องแต่ละตัว
ๆจ้า
แต่ละตัวสองกิโลเก้าขีด
สองกิโลเก้าขีดแต่ว่าอันนั้นมันอันเป็นสิบ
ปาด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  <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้มื้อนี้บ่มีควันเนาะอย่างนี้เลยว่ะ
วันนี้ควรค่ะมื้อนี้
ก็ทันสมัยเธอเว้ย
จ้า
ทันสมัยแท้บ่มีบ่มีควันเลยบ่มีคนจมเลยว่าอูดยุ่งเลย
ค่ะเดี๋ยวสิจะมายุ่งกัดอยู่เด้อ
เออ <laughs>
เพราะว่ามันบ่มีควันน่ะเด้
เออ
ต่อไปก็สิจมมาโอ๊ยบ่มีควัน
เออมันบ่ได้อูดยุ่งเนาะ เออจมซ้ำเนาะ นั่นคนมักจม ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เขามาชมเด้อครับมาติดตามนะครับยังบ่ได้ค่าน้ำมันเลย <laughs> ยังบ่ได้ค่านั่นค่านี่พี่น้องยังขาดเวลาชมยังบ่หลายครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาชมเด้อครับมาติดตามด้วยครับเด้อครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม ภูดิศพาเลาะนะครับช่องนี้ ชื่อว่าภูดิศพาเลาะติดตามนะครับผมกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ นี่ หมกปลาซิว เอ้า